ในที่ทำงานที่ผู้คนไม่ได้มีความสุขไม่ได้สนุกสนานพวกเขาแทบจะไม่มีผลงานดีๆออกมาเลยทำไมความสนุกถึงสำคัญ คุณเคยคิดไหมครับว่าทำไมชีวิตการทำงานของคุณมันช่างน่าเบื่อเหลือเกินลองนึกดูภาพที่คุณตื่นเช้ามาและทำงานด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเหมือนแบกก้อนหินไว้ตลอดทางคุณเปิดคอมพิวเตอร์แต่ก็แค่เห็นอีเมลกองโตกำลังใจแทบจะหมดไปตั้งแต่คุณยังไม่ได้เริ่มเลยคุณไม่ได้อยากทำงานคุณแค่อยากถึงตอนเย็นเร็วๆเพื่อที่จะได้กลับบ้านไปนอนดู Netflix ใช่ไหมล่ะครับ นี่มันไม่ใช่ชีวิต แต่มันเป็นโหมดของการเอาตัวรอดชัดๆตรงกันข้ามถ้าคุณได้ทำงานในที่ที่มีเสียงหัวเราะมีพลังงานดีๆไหลเวียนคุณจะรู้สึกว่างานมันง่ายขึ้นจริงไหมครับคุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนที่มีความสุขกับการทำงานมักจะสร้างผลงานดีขึ้นเพราะอะไรล่ะครับเพราะพวกเขาสนุกกับมันไงครับความสนุกไม่ใช่ของเล่นแต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากความสนุกทำให้เรามีพลังงาน งานที่เหนื่อยแค่ไหน ถ้ามันสนุกเราจะทำได้ทั้งวันจริงไหมครับ แล้วคุณจะเปลี่ยนความเครียดให้เป็นความสนุกได้ยังไง ถ้าคุณทำงานไปแล้วไม่สนุก ชีวิตคุณก็แค่รอวันหมดอายุไปเรื่อยๆเท่านั้นเองทำไมคนเราถึงเอาแต่นั่งเครียดเคร่งเครียดอยู่กับงานทำไมต้องทำหน้ายักษ์เหมือนที่ถือคทาไล่ฟาดฟันกันตลอดเวลาลุงตี่จะบอกอะไรให้นะครับงานที่ดีต้องสนุก ถ้ามันไม่สนุกนั่นแปลว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดอยู่ลุงตี่อยากจะแนะนำวิธีที่เปลี่ยนความเครียดให้เป็นความสนุกบ้างใครอยากลองบ้างครับ ลองจินตนาการดูว่าคุณต้องทำงานในที่ที่เงียบราวกับห้องสมุดงานทุกอย่างต้องทำตามกฎเป๊ะๆห้ามหัวเราะห้ามเล่นห้ามออกความคิดเห็นห้ามแม้กระทั่งเผลอทำให้ตัวมีชีวิตมีชีวาคุณคิดว่าผลงานจะออกมาดีไหมล่ะครับ แน่นอนว่าไม่เพราะที่ทำงานมันไม่ใช่ห้องนั่งสมาธิ แต่ควรเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนรู้สึกมีพลังคนเราทำงานได้ดีตอนที่พวกเขารู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีค่าและพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของบางอย่างที่ใหญ่กว่าแค่ก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่ง จงทำให้ทีมของคุณมีพื้นที่ในการแสดงออก สนุกกับงานที่ทำ และรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆในเครื่องจักรที่ไม่มีวันพัง กระตุ้นการเล่นระหว่างการทำงาน ลุงตี่ไม่ได้หมายความว่าให้นั่งเล่นเกมทั้งวันนะอย่าเข้าใจผิดนะครับแต่หมายถึงให้ทำงานเป็นสนามทดลองที่พนักงานสามารถทดลองลองคิดลองทำลองล้มเหลวโดยไม่ต้องกลัวว่าเจ้านายเนี่ยจะดึงพวกเขาไปสั่งประหารอยากให้พนักงานคิดนอกกรอบก็ให้พวกเขาลองทำอะไรใหม่ๆสิครับอยากให้คนมีไอเดียก็ให้พวกเขารู้สึกว่าไอเดียบ้าบอพวกเขานั้นมีค่ามากพอที่จะถูกรับฟังอยากให้คนรักงานก็ต้องทำให้พวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์สนุกกับมันบ้างไม่ใช่แค่ก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งเป็นหุ่นยนต์ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากความเครียดแต่มันเกิดจากบรรยากาศที่ทำให้คนเรารู้สึกว่าเราลองผิดลองถูกได้ หลายองค์กรชอบให้รางวัลเฉพาะความสำเร็จ แต่ลุงตี่จะบอกอะไรให้นะครับ องค์กรที่เจ๋งจริงๆเนี่ยต้องให้รางวัลกับความพยายามและความกล้าที่จะลอง ถ้าคนของคุณรู้สึกว่าทุกครั้งที่พวกคุณทำอะไรพลาด และพวกเขาจะถูกลงโทษ พวกเขาจะไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ จริงไหมครับ แน่นอนว่าไม่ แต่ถ้าคุณทำให้พวกเขารู้สึกว่าความผิดพลาดคือครูที่ดี คุณจะได้คนที่กล้าลุย กล้าสร้างและกล้าในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน จงให้รางวัลกับความพยายาม ไม่ใช่แค่ความสมบูรณ์แบบ เพราะโลกใบนี้ไม่มีใครทำอะไรถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก ทำให้การทำงานเป็นเรื่องที่อยากทำไม่ใช่ต้องทำ ข้อนี้สำคัญที่สุด คุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าคุณต้องตื่นมาทุกวันแล้วคุณพูดกับตัวเองว่า โอ้วันนี้ฉันต้องทำงานอีกแล้วเหรอ ชีวิตคุณโคตรน่าเบื่อเลยใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละครับมันคือชีวิตของหลายๆคน แต่ถ้าคุณอยากให้ทีมของคุณทำงานมันได้ดีขึ้น คุณต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาอยากทำ ไม่ใช่ต้องทำ งานที่ดีต้องดึงดูดใจ ไม่ใช่แค่บังคับ ถ้าคุณทำให้ที่ทำงานของคุณเป็นที่ที่คนอยากมา คุณจะได้เกินกว่าที่คุณคาดหวังเสมอ ลุงตี่ให้ดูตัวอย่างที่โคตรชัดเลยว่าทำไมความสนุกไม่ใช่ของเด็กเล่น แต่มันคืออาวุธลับ ขององค์กรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก Google คุณไปดูนะครับ มันคือที่ทำงานหรือสวนสนุก ถ้าคุณเคยเดินเข้าไปในออฟฟิศของ Google คุณจะพบว่ามันไม่ต่างจากสนามเด็กเล่นสำหรับผู้ใหญ่ โต๊ะปิงปอง เครื่องเล่นเกม สนามกีฬา และมุมสร้างสรรค์เต็มไปหมด ทำไมพวกเขาต้องทำแบบนั้น เพราะพวกเขารู้ว่าคนที่สนุกจะสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้ พวกเขาไม่ต้องการให้พนักงานมานั่งทำงานไปวันๆเหมือนหุ่นยนต์ พวกเขาต้องการมนุษย์ที่คิดนอกกรอบ กล้าทดลองและกล้าสร้างสิ่งใหม่ๆ คุณคิดว่าคนที่คิดค้น Google Maps และ Gmail มันทำมาขึ้นจากอะไรครับ การประชุมเครียดๆวันละ10ชั่วโมงเหรอ หรือจากการนั่งคุยเล่นที่โซฟาพร้อมกับกาแฟแก้วโปรด หรือคุณลองไปดูบริษัทชื่อ Pixar Animation นะครับ Pixar มีความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากการคิดในห้องประชุมเงียบๆ ถ้าคุณเคยดูหนังอย่างเช่น Toy Story Finding Nemo หรือ Up คุณจะรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่หนังที่มาจากสมองที่ถูกบีบบังคับให้คิดภายใต้ตาราง Excel แต่มันมาจากที่ที่คนกล้าเล่นกล้าคิดและกล้าลอง ที่ Pixar พนักงานสามารถเล่นของเล่นได้จริง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณต้องสร้างโลกของเล่น แต่คุณไม่ได้เล่นของเล่น แล้วมันจะออกมาเจ๋งได้ยังไง อีลอน มัสก์และ SpaceX ก็เช่นกัน การวางแผนการที่จะส่งคนไปดาวอังคารต้องทำงานเพราะรักจริงๆ ไม่ใช่เพราะเงิน ถ้าคุณคิดว่าอีลอน มัสก์เป็นคนแค่บ้าๆที่โยนรถไปในอวกาศ คุณคิดถูก แต่นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาทำได้สำเร็จครับ ลองนึกภาพว่าคุณทำงานที่ต้องส่งจรวดขึ้นไปบนฟ้า ถ้าคุณเครียดทุกวินาทีว่าคุณจะทำงานมันไหวไหมล่ะครับ แน่นอนครับว่าไม่ใช่ คนของ SpaceX ไม่ได้ทำงานเพราะแค่เงินเดือน แต่พวกเขารักในสิ่งพวกเขาทำ แล้วองค์กรคุณล่ะครับ เป็นแบบไหน คุณอยากให้ที่ทำงานของคุณเป็นแบบไหน ที่ที่พนักงานมาทำงานเพื่อรอวันหรือรอเวลาเลิกงาน หรือที่ที่พวกเขาตื่นเต้นที่จะมาทำงานทุกวัน อย่าบอกว่าคุณอยากเห็นคนในองค์กรคิดนอกกรอบ ถ้าคุณยังทำให้พวกเขาเครียดจนไม่มีที่ยืน ถ้าคุณอยากให้องค์กรของคุณยิ่งใหญ่ คุณต้องทำให้การทำงานเป็นเรื่องสนุก ไม่ใช่เรื่องทรมาน คุณเลือกเองครับว่าคุณอยากสร้างอะไร ระหว่างผลงานธรรมดาหรือสิ่งที่เปลี่ยนโลก แล้วพบกันใหม่กับลุงตี่ CEO นะครับ